โอเคครับ และในคลิปนี้เป็นความรู้สึกของผมที่มีต่อทีมงานของ MLBB นะครับ ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าเกม Mobile Legends เนี่ยผมเริ่มเล่นเมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะครับ แล้วผมก็เลิกเล่นไปยาวๆเพราะตอนนั้นแม่งเก็บเหรียญโคตรยาก ตอนนี้บอกตามตรงว่าทางทีมงานเนี่ยเขาก็ปรับแก้ให้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหรียญ เรื่องของ Emblem ทางทีมงานของ Mobile Legends Bang Bang เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรับฟังเสียงผู้เล่นนะครับ แล้วก็ปรับแก้ให้แล้วทำให้ในตอนนี้ผู้เล่นที่จะมาเล่นใหม่ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายกว่าสมัยก่อนพอสมควรแล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่เคยเล่นมาแล้วแล้วเลิกเล่นไปแล้ว และยังลังเลอยู่ว่าจะกลับมาดีไหมเนื่องจากเหรียญมันเก็บได้ยาก บางคนเนี่ยจะขึ้นไปแบบ rank สูงไวโดยที่ฮีโร่ยังมีไม่มากพอ พอโดนแบนตัว main หลักๆไปก็ไม่รู้จะเล่นอะไร หรือโดนแย่งไปก็ไม่รู้จะเล่นอะไรอีก ผมก็แนะนำเลยนะครับว่าให้มาเล่นในช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เล่นง่ายที่สุดแล้วนะครับ และผมเชื่อฮะว่าสักวันเนี่ยก็น่าจะมีการปรับแก้ให้ได้ง่ายขึ้นไปอีกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับกระแสใน community นะฮะว่าแบบนี้พอใจกันหรือยัง ผมเชื่อว่าทีมงานของ MLBB ค่อนข้างรับฟังเสียงผู้เล่นครับ แล้วก็อันนี้จากใจเลยนะฮะ ใครได้แบบอยากเป็น creator ของ Mobile Legends เนี่ยก็พยายามเข้านะครับ ผมต้องบอกตามตัวเลยว่าทางทีมงานเขา treat creator ค่อนข้างที่จะดีนะ ทั้งจากประสบการณ์ที่ผมเห็นมาแล้วก็จากที่ผมฟังจากคนอื่นมาอีกทีนะฮะ ยังไงใครที่จะมาเล่น ก็ขอให้โชคดีครับ